พรายพิฆาต บทประพันธ์ของพนมเทียน ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บทที่ ยี่สิบห้า สอนศิลป์สรชัยอัดบุหรี่แดงวาบอยู่ในเงาสลัวของศาลาพักผู้โดยสารรถเมล์ฝั่งตรงข้ามคือตลาดโต้รุ่งหรืออีกนัยหนึ่งโรงสารพัดอาหารของคนกลางคืนทั้งหลายนับตั้งแต่สามล้อเครื่องแท็กซี่พาร์ทเนอร์โสเพณีขึ้นมาจนกระทั่งหนุ่มสาวที่เพิ่งจะโผเพออกมาจากบังกะโล เขาก้าวข้ามถนนตรงเข้าไปที่แผงลำไยต้มน้ำตาลสั่งมานั่งซด พอหมดถ้วยก็โยนเหรียญบาทไว้บนโต๊ะขยับจะลุกขึ้นฝ่ามือหนักๆก็วางลงมาบนไหล่พร้อมกับเสียงร้องทัก เฮ้ยสอนไม่ได้พบกันนานเป็นยังไงบ้างพักพวก เสียงปนหัวร้อนนั้นเป็นกันเองก็จริงอยู่แต่วัตถุแข็งๆที่กดอยู่ที่สีข้างซึ่งจี้ตุงออกมาจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของผู้นั้นมันเป็นตรงข้ามเขาเอี้ยวคอก็เห็นแววตาดุดันบนใบหน้าที่ยิ้ม เดชาพรหมินกับเฮียงหวนนั่นเองขนาบอยู่ทางด้านหลังทั้งซ้ายขวาผู้ทักทายและใช้ปืนจี้โดยที่สายตาอื่นๆไม่เฉลียวคิดสงสัยอยู่ในขณะนี้ก็คือเดชา แฮ่ๆก็ไม่สบายนักหรอกพี่น้อง ไปคุยกันข้างนอกหน่อยสิงวนเป็นคนพูดพร้อมกับพยักหน้าหางเสียงเฉียบขาดบอกความหมายชัดดาวปลาไหลคงยิ้มแห้งแล้งอยู่เช่นนั้นกระพริบตาปริบๆแต่พอได้ยินเสียงปืนในกระเป๋าแจ็คเก็ตของเดชาง้างดังกริกแว่วออกมาเบาๆก็พยักหน้าโดยดีเดินหำเพลงออกมาที่ริมถนนใหญ่ เดชากับหงวนก้าวประชิดมาทางด้านหลังติดๆขณะนั้นเก๋งสีเข้มคันหนึ่งลักษณะเหมือนจะคอยจังหวะอยู่แล้วก็วิ่งเข้ามาจอดเทียบรับประตูหลังเปิดอ้าออกเข้าไปซะดีๆไอ้สอนเดชาคำรามออกมาเบาๆใช้ฝ่ามือตบเตือนที่ท้ายทอย เอ็งจะเอาข้าไปไหนไม่ต้องถามเข้าไปเร็วเดี๋ยวถีบเปรี้ยงงวนพูดลอดไรฟันด้วยเสียงกระซิบ สอนศิลตาเหล่ค่อยๆก้าวเข้าไปในรถคันนั้นอย่างอิดออดเดชาอ้อมไปเปิดประตูรถอีกด้านหนึ่งยัดกายเข้าไปโดยเร็วในขณะที่หงวนก้าวตามหลังดาวปลาไหลนั่งขนาบไว้ รถคันนั้นซึ่งมีคนขับอยู่เพียงคนเดียวในตอนหน้ากระชากออกจากที่อย่างรวดเร็วก่อนที่จะอ้าปากพูดคำใดต่อไปหงวนก็ลุกกุญแจมือออกมาสับฉับติดข้อมือทั้งสองไว้ในขณะที่เดชาใช้ผ้าเช็ดหน้าผูกตาอย่างหนาแน่นแล้วค้นตามตัวอย่างถี่ถ้วนแต่ก็ไม่พบอาวุธอะไรซ่อนอยู่ทั้งสิ้น ทิศทางที่รถคันนั้นบ่ายหน้าไปก็พลันมืดมนสำหรับสอนศิลป์ในทันทีนั้น โธ่เฮียจะไม่เล่าแจ้งแถลงไขกันสักหน่อยเหรอว่าเนี่ยมันเรื่องอะไร สอนศิลป์ครางอ่อยๆ ไอ้สันดานลูกไม้ทำเป็นไก่หรือว่าตลกแห่งของเองน่ะเลิกได้แล้วเสียงหวนตะคอกอยู่ใกล้ๆหู ฉันไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างฮีโท นั่งซดลำไยต้มอยู่แท้ๆ เมื่ออาทิตย์ก่อนเองได้รับคำสั่งให้ทำอะไร อ้าวก็เจ้านายเขาใช้ให้ฉันไปยิงทิ้งไอ้โชตินะสิแล้วยังไง แล้วฉันก็ไปยิงตามคำสั่งไม่น่าถามเลยเฮียก็รู้ หลังจากนั้นเองก็หายหัวเข้ากลีบเมฆไปเลยพวกเราไม่มีใครตามเองพบ หลังจากยิงมันเสร็จฉันจะไปหาเฮียที่ร้านรีโอลิต้าเห็นโปลิสนอกเครื่องแบบเกลกันให้ขวักไขว่ไปหมดอยู่หน้าร้านฉันก็เลยต้องเพนฉันก็ไม่ได้หายไปไหนนี่แต่จะให้เดินลอยชายอยู่ได้ยังไงแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อรายงานข่าวกับเฮียทางไหนหลังจากนั้น เอ็งไปที่โลลิต้าจริงเหรอหลังจากที่เอ็งยิงไอ้โชดแล้ว ให้ธรณีกันแสงเอ้ยธรณีสูบสิเอ้าแต่ไม่ทันจะโผล่เข้าไปล็อกเห็นผิดท่ายังไงชอบคนก็เลยต้องเพนกองปราบนอกเครื่องแบบตั้งสามสี่คนซุ่มอยู่แถวหน้าร้านบังเอิญฉันรู้จักหน้าซะด้วย แล้วเอ็งทำไมไม่กลับไปรายงานที่คลับบลูลาเวนเดอร์ต้นทางที่เอ็งได้รับคำสั่ง โอ้โธฉันจะเข้าไปพบใครหรือรายงานก็ใครเล่าคำสั่งมีมาว่าเสร็จธุระแล้วให้ฉันติดต่อรายงานก็เฮียไม่ได้บอกให้ฉันย้อนไปที่คลับขืนโผล่เข้าไปนอกคำสั่งดีไม่ดีก็ตายโหง หงวนหัวเราะหึ่ๆอยู่ในลำคอเอาเถอะเองไม่ต้องพูดอะไรก็ข้าหรอกไปอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้านายฟังดีกว่าเขาต้องการพบเองมานานแล้วและข้าก็แทบจะพลิกแผ่นดินตามตัวเองมานับตั้งแต่เองยิงไอ้โชดนั่นแหละ เฮียบอกหน่อยได้มาว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง สอนศิลป์สรชัยทำเสียงเซ่อหงวนคงหัวเราะห้าวๆอยู่ในลำคอเช่นนั้นตอบเสียงเหี้ยมเกรียม ไอ้โชดไม่ตายตำรวจสิวตัวไปได้อะไรต่ออะไรที่มันรู้เห็นมันก็สำรอกออกมาจนหมดหลายต่อหลายคนกำลังจะชิบหายวายวอดรวมทั้งข้าด้วยฝีมือเล่นกลของเองทั้งนั้นไอ้สอนเมื่อคราวไอ้โซล่าก็ทีหนึ่งละแต่คราวหลังนี่เจ็บปวดกว่าฮะอะไรกันนี่เฮียไงพูดอย่างนั้นล่ะฉันเล่นกลอะไรกันสอนศิลป์แกล้งร้องเสียงหลง ข้าควรจะถามเองมากกว่าว่า รถคันนั้นวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่หลายครั้งเหมือนจะซอกแซกเข้าไปตามซอยอำพรางให้สับสนจากนั้นก็ห่อเลี้ยวไปตามถนนสายตรงยาวเหยียดด้วยความเร็วสูง ตลอดเวลาทั้งหวนและเดชาไม่ได้พูดคำใดอีกไม่ว่าเขาจะเอ่ยปากด้วยเช่นไร ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็เลี้ยวขวาอีกครั้งสองข้างทางเงียบสงัดอึดใจใหญ่ต่อมารถเริ่มกระดอนแสดงว่าผ่านไปบนถนนขรุขระหยุดเล็กน้อยมีเสียงแตรคล้ายๆจะเป็นสัญญาณจากนั้นก็แล่นเรื่อยเข้าไปและจอดสนิทลงอีกครั้ง สอนศิลป์สรชัยถูกกระชากลงจากรถทั้งทั้งที่ผ้ายังผูกตาอยู่เช่นนั้นได้ยินเสียงเครื่องยนต์เรือครางกระหึ่มมาแว่วๆไม่มีปัญหามันจะต้องเป็นที่ใดที่หนึ่งใกล้กับแม่น้ำมีเสียงซุบซิบพูดจากันเบาๆจากนั้นก็รู้สึกว่าสภาวะความเป็นเฉลยถูกเปลี่ยนมือจากคนของหวนมาสู่อีกฝ่ายหนึ่งที่รอรับอยู่แล้ว มีปากกระบอกปืนกระบอกหนึ่งจี้สะกดอยู่กลางแผ่นหลังพร้อมกับออกคำสั่งเฉียบขาด เดินไป จะเดินไปยังไงเล่าพวกเล่นปิดตาแบบนี้ ไม่เป็นไรเดินตามการนำก็แล้วกัน รู้สึกว่ามีแขนแข็งแรงของคนสองคนขนาบข้างกระชากหิ้วไปเบื้องหน้า จะไม่เปิดตาหน่อยเหรอยังไม่ถึงเวลา ระยะทางที่ถูกนำไปขึ้นบันไดเตี้ยๆประมาณ สี่ห้า ขั้นเป็นแนวระดับตรงไปเบื้องหน้าสิบกว่าก้าวก็เลี้ยวขวาแล้วลงบันไดลงสู่เบื้องล่าง ผ่านที่พักสองระยะ จากนั้นก็รู้สึกว่าจะผ่านไปตามทางแคบเล็กอากาศอับตลอดเวลา สอนศิลป์สรชัยตกอยู่ในภาวะคนตาบอด ครั้นแล้วก็มาหยุดลงอย่างกระทันหัน เอาผ้าผูกตามันออก เสียงห้าวๆดังก้องอยู่เบื้องขวา ขาดคำผ้าผูกตาของเขาก็ถูกกระชากออกสอนศิลป์สะบัดหน้าด้วยความมึนงงหลับตานิ่งเหมือนจะปรับระดับสายตาอยู่อึดใจก็ลืมขึ้น ภายในห้องทึมทึบโดยแสงสลัวที่แพลมลอดออกมาจากหลืบรอบด้านนั้น เป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่กว้างนัก ชะกันคนหน้าเหี้ยมสี่คนยืนรายล้อมควบคุมอยู่ เบื้องหน้าบนโซฟาซึ่งมีอยู่เพียงตัวเดียวภายในห้องชายร่างสันทัดในชุดสากลสีดำสนิทสวมถุงคลุมหน้านั่งตระหง่านอยู่ที่นั่น สอนศิลป์จ้องด้วยม่านตาที่ขยายกว้างจอมอาชญากรผู้มีแต่เสียงนับบัดนี้ปรากฏร่างจริงเผชิญหน้าเขาอยู่ในระยะแค่เอื้อมนี่เอง ไม่มีหงวนไม่มีเดชาหรือสมุนอื่นใดของพรายดำที่เขาเคยรู้จักหน้าปรากฏตัวอยู่ในสถานที่นี้ทุกคนล้วนไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งสิ้นแต่งดำหมด ใบหน้านั้นไม่มีการอ่านออกเพราะถูกอำพรางคงมีแต่แววตาประดุจอสรพิษที่ฉายแสงลอดรอยเจาะออกมาเท่านั้น เอ็งได้รับเกียรติยศมากที่มีโอกาสได้พบตัวจริงของข้าสอนศิลป์และข้าก็ชอบให้เกียรติคนที่ควรจะให้ซะด้วย ชายลึกลับผู้นั้นพูดช้าๆกระแสเสียงฟังสะบัดร้อนสะบัดหนาวอย่างไรพิกล สอนศิลป์เก็บความรู้สึกแท้จริงไว้อย่างสนิทภายใต้สีหน้าตื่นประหม่า ผมเดาไม่ออกเลยว่าผมจะโชคดีหรือว่าโชคร้าย มันแล้วแต่เอ็ง วังเฟยหลงตอบพร้อมกับลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้าเดินวนอยู่ไปมาในที่สุดก็มาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าศีรษะในถุงคลุมนั้นชูตรงมองดูไม่ผิดอะไรกับจงอางร้ายที่ชันคอแผ่แม่เบี้ยขึ้นซึ่งคะเนไม่ถูกว่าจะฉกเมื่อใด ถ้าเองมีแผนที่จะทำให้โชติแสงฉานตกไปอยู่ในมือของตำรวจก็นับว่าแผนของเองแนบเนียนมากแล้วก็สำเร็จงดงามซะด้วย ผมไม่เข้าใจ ทำไมผมถึงจะต้องมีแผนอะไรอย่างเจ้านายว่านั่นด้วย จอมมังกรบินกล่าวเนิบเนิบต่อไปโดยไม่สนใจกับคำของเขา ถูกการที่โชติไม่ตายถูกตำรวจคว้าตัวไปได้คำสารภาพแบบงูเห่าหลังหักของมันก่อความยุ่งยากอลหม่านให้แก่เราบ้างแต่มันก็ไม่มีความหมายอะไรมากเกินไปนักสำหรับข้าหรือพรายดำทั้งหมดทีเนี้ยเองลืมคิดไปหน่อยว่าถ้าโชติไม่ตายเองจะดำดินหนีข้าไปไหนพ้น ผมไม่ได้คิดจะดำดินหนีเจ้านายไปไหนและผมก็ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าการที่ผมไปยิงโชติคืนนั้นมันไม่ตายและตำรวจลากไปได้ผมทำเต็มความสามารถแล้วและผมก็บอกเจ้านายแล้วว่าผมไม่ชำนาญในการฆ่าคนผมถูกบังคับให้ทำแท้ๆไม่ได้อาสาเข้ามาทำถ้าโชติไม่ตายในคืนนั้นมันก็ไม่ใช่เพราะผมมีแผนอะไรแต่เป็นเพราะผมทำไม่สำเร็จเองผมเสียใจที่ทำงานพลาดแต่เจ้านายควรจะใช้ดุลยพินิจให้เที่ยงธรรมสักนิด แววตาคู่นั้นเป็นประกายยิ้มเยาะอากับกิริยาที่เยือกเย็นซึ่งเป็นตรงข้ามกับสายตาทำให้ทั้งน่ากลัวยิ่งขึ้น แต่แรกข้าก็คิดอย่างที่เองวางแผนเจตนาใจข้าคิดนั่นแหละ ข้ารับว่าแผนที่เองทำตนเป็นคนด้อยฝีมือโง่เง่าเซ่อซ่าและก็หาทางให้เกิดความหายนะแก่พวกข้าน่ะมันลึกซึ้งไม่น้อยเพราะมันกลบเกลื่อนพฤติการลึกลับของเองที่วางตัวเป็นศัตรูกับข้าเงียบๆไว้อย่างสนิทที่สุดชนิดที่ทำให้ข้าต้องมองข้ามเลยทีเดียว สอนศิลป์เองฉลาดและก็ลึกล้ำซับซ้อนก็จริงแต่คิดหรือว่าเองจะฉลาดกว่าข้าเสมอไปข้ารู้ตัวล่วงหน้าแล้วว่าเองพบข้าอีกครั้งเองจะหาทางออกทางไหนก็ทางออกอย่างที่เองแก้ตัวกับข้าหยกหยกนี่ยังไงเล่าเองมีทางที่จะพูดได้ว่าเองไม่มีฝีมือไม่ชำนาญมาก่อนและเองก็ถูกบังคับให้ไปทำงานชิ้นนั้นเพราะฉะนั้นมันถึงพลาดเพราะความไม่ประสีประสาของเอง ผมก็ไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละว่าเจ้านายหมายถึงอะไร วังเฟยหลงหัวเราะแหบๆเอ็งคงไม่ลืมนิกกระเฉินองครักษ์ประจำตัวของแจสมินคู่นั้นไม่ใช่เหรอนิกเป็นจอมคาราเต้ซึ่งอย่าว่าแต่คอมนุษย์เลยคอวัวก็ยังสับหักส่วนเฉินเป็นมือปืนชั้นประกาศสิทธิ์เดี๋ยวนี้ทั้งสองคนนั่นอยู่ที่ไหน สอนศิลป์เสียว่าไปตลอดสันหลังราวกับถูกไฟฟ้าจี้ บัดนี้เขาไม่สามารถเดาอะไรถูกเลยพฤติการที่เกิดขึ้นแก่นิกและเฉินองครักษ์นักฆ่าคนของแจสมินเป็นความลับที่รู้กันระหว่างเขากับแจสมินเพียงสองคนเท่านั้น นี่มิหมายความว่าแจสมินให้ความจริงกับวังเฟยหลงแล้วกระนั้นหรือสำหรับเหตุการณ์ในคืนนั้น และมันเกิดขึ้นในลักษณะใด ความสะดุ้งใจนั้นแม้จะมีมากเพียงใดก็ไม่ได้ปรากฏออกมาจากสีหน้าและดวงตาของเขาคงสนิทนิ่งอยู่เช่นเดิม เจ้านายเอ่ยถึงใครผมไม่รู้จัก แล้วก็เกี่ยวข้องอะไรกับผม เอ็งจะปฏิเสธหรือว่าคืนเดียวกับที่เอ็งไปยิงไอ้โชดน่ะเอ็งฆ่าคนของแจสมินซะสองคนและก็หายไปกับแจสมินตลอดทั้งคืน เจ้านายฝันไปกระมังเอาละเอ็งจะได้เห็นในสิ่งที่เอ็งไม่ควรจะปากแข็งอีกต่อไป ชายผู้นั้นพูดห้าวๆแล้วตบมือแรงๆขึ้นครั้งหนึ่ง ผนังห้องด้านขวามือค่อยๆเคลื่อนแยกออกจากกันอย่างเงียบกริบราวกับจะบันดาลขึ้นด้วยเวทมนต์วิเศษ เปิดให้เห็นห้องอีกห้องหนึ่งอาบไว้ด้วยไฟสีแดงสลัว วังเฟยหลงก้าวตรงไปที่เตียงเล็กๆลักษณะเหมือนเตียงพยาบาลเตียงหนึ่งอันตั้งอยู่กลางห้อง ก่อนที่เขาจะทันคิดเช่นไรก็ถูกผู้คุมกระชากตรงเข้าไปที่นั่นโดยเร็ว ภาพที่เห็นทำให้ตะลึงไปชั่วขณะรู้สึกเหมือนเลือดในกายจะจับเป็นก้อนแข็งด้วยสังหรณ์ร้ายแต่ในยามนั้นยังไม่สามารถจะทายอะไรได้ถูก บนเตียงนั้นร่างงามของแจสมินทรงเม็ดดอกมะลิดำนอนหงายเหยียดยาวอยู่ในลักษณะเหมือนคนกำลังหลับใบหน้าขาวซีดตาทั้งสองปิดสนิทลมหายใจแผ่วลึกไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บทารุณกรรมใดๆปรากฏอยู่บนร่างกายทั้งสิ้นและไม่มีการพันธนาการอันหมายถึงว่าหล่อนตกอยู่ในฐานะเฉลยได้รับโทษทัณฑ์เช่นไรเว้นไว้แต่ว่าลักษณะที่เห็นอยู่นี้มันประหลาดล้ำ ดวงตาแวววาวที่รอดรอยเจาะของผ้าคลุมจ้องที่ร่างของหญิงสาวแล้วหันมาจ้องเขม็งอยู่ที่ดวงตาของเขา เองคงไม่ปฏิเสธว่าไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนนี้ แน่นอนคำสั่งของพลายดำหลายต่อหลายชนิดผมเคยได้รับจากผู้หญิงคนนี้แหละ ความจริงหล่อนปฏิบัติงานดีมากและครั้งหนึ่งข้าก็เคยมอบความไว้วางใจหล่อนเป็นที่สุดแต่มาระยะหลังถึงแม้จะยังไม่มีอะไรส่อให้เห็นชัดถึงความทรยศเอาใจออกห่างแต่หล่อนก็ดูจะมีลับลมซ่อนเร้นผิดไปกว่าเคยซึ่งข้าไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร จอมมังกรบินกล่าวเนิบเนิบด้วยเสียงที่ก้องไปทั้งห้องเปลี่ยนสายตาไปจับอยู่ที่ดวงหน้าขาวซีดของแม่ดอกมะลิดำอีกครั้ง หล่อนไม่ได้บอกความจริงกับข้าว่าในคืนนั้นหล่อนไปดักยึดตัวเองที่หน้าสแน็คบารีโอลิต้าเอาเองไปสอบสวนตัดสินใจปล่อยเองไปโดยเหตุคนของหล่อนไปส่งเองฆ่าเฉินเสียระหว่างทางย้อนกลับมาฆ่านิกอีกคนแล้วเอาตัวหล่อนหายไปทั้งคืนหลังจากนั้นเองกับหล่อนก็มีการติดต่อกันลับๆตลอดเวลาแม้กระทั่งวันที่หล่อนถูกตำรวจจู่โจมจับที่หน้าร้านไซแอมมิสแอนทิกและขณะที่เกิดยิงต่อสู้กันขึ้นก็เองอีกนั่นแหละที่จู่เข้ามาช่วยพาหล่อนหนีพ้นมือตำรวจไปได้ในขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างของพฤติการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นความลี้ลับซ่อนเงื่อนเหลือเกินหล่อนควรจะให้ความจริงกับข้าทั้งหมดแต่หล่อนกลับซ่อนงำไว้อย่างมิดชิด แล้วเจ้าไหนเอาเรื่องเหล่านี้มาจากไหน สอนศิลป์สะกดอารมณ์ตื่นเต้นทั้งหมดถามหน้าตาเฉย วังเฟยหลงหัวเราะแหบๆอยู่เช่นเดิม สมมุติว่าถ้าเองเป็นนักสืบหรือเอเย่นองค์การจารกรรมอย่างที่ข้าสงสัยเองก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวิธีทำให้คนปากแข็งใจแข็งสารภาพความจริงออกมาทั้งหมดน่ะเขาทำกันยังไง สอนศิลป์ใจหายวาบเขานึกไปไม่ถึงว่าอำนาจยาสะกดชนิดหนึ่งที่ทำให้คนที่ถูกวางยาตกอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นและจะเปิดเผยความจริงในใจออกมาจนหมดสิ้นตามแต่จะถูกถามโดยลักษณะละเมอหรือเพ้อ ไม่มีปัญหาแจสมินคงจะตกเป็นเหยื่อของยาสะกดประเภทนั้นเข้าให้แล้ว ผมไม่ใช่นักสืบหรือว่าเอเย่นองค์การจารกรรมอย่างที่เจ้านายว่าเพราะฉะนั้นผมจะรู้ได้ยังไงถ้าคิดตามประสาผมก็คือการทารุณกรรมคนเราเมื่อทนไม่ได้ก็คลายความจริงออกมาเอง ชายผู้นั้นยกมือขึ้นโบก วิธีนั้นน่ะมันล้าสมัยเต็มทีต่อให้แล่เนื้อออกมาเป็นชิ้นๆคนใจแข็งก็จะไม่มีวันปริปากอำนาจของยาสะกดสโคโพลามีนก็ดีหรือโซเดียมมอมีตันก็ดี ทำงานได้ผลสุขุมนิ่มนวลกว่ามากเฉลยก็ไม่ทรมานให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บหนัง กล่าวจบวังเฟยหลงก็ก้มลงไปใกล้หูของแจสมินพูดช้าๆเสียงก้องไปทั้งห้องซ้ำอยู่หลายครั้ง แจสมินฟังข้าใครเป็นคนฆ่านิกกับเฉินบอกใคร เปลือกตาคู่นั้นสั่นพริ้วเหมือนพยายามจะเปิดขึ้นแต่ก็ยังคงปิดอยู่เช่นเดิมริมฝีปากขมุบขมิบอยู่ครู่เสียงแผ่วในลักษณะเหมือนคนเพ้อก็หลุดรอดออกมาเป็นห่วงห่วงว่า สอนศิลป์สรชัย ความรู้สึกของสอนศิลป์ในยามนั้นเหมือนเดินไต่ไปบนป่าเหวและในทันใดก็ก้าวพลาดหล่นวูบไปในเหวลึกอันมองไม่เห็นก้นนั้น ไม่มีข้อกังขาใดๆเหลืออยู่ต่อไปอีก ทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้เห็นของแจสมินจะต้องถูกเจ้าผู้ร้ายใหญ่ประมุขแห่งพรายดำรีดออกมาจนหมดสิ้นแล้ว วังเฟยหลงหันมาทางเขา คราวนี้เองจะตีหน้าเซ่อยังไงต่อไปอีก นิกกะเฉินพยายามจะฆ่าผมก่อนผมต้องป้องกันตัวเพราะใครๆก็รักชีวิตข้อนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญก็คือมือขนาดนิกกะเฉินเองยังฆ่าได้ทำไมเองถึงฆ่าโชดไม่ได้ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันข้อนั้นบางทีคนเราจำเป็นจะต้องฆ่าคนเพื่อป้องกันชีวิตของตนเองมันอาจจะมีผลมากกว่าที่จะฆ่าโดยถูกบังคับขืนใจคืนวันนั้นหลังจากที่ผมยิงโชดแล้วผมก็ตรงไปที่รีโอลิต้าเพื่อจะพบกับเหียหงวนเพื่อรายงานตามคำสั่งแจสมินไปคอยดักอยู่ก่อนแล้วให้มือปืนสองคนคุมตัวผมไปผมก็อธิบายให้หล่อนทราบตามเหตุผลความจริงทั้งหมดหล่อนเห็นใจผมและรับที่จะทำความเข้าใจกับนายใหญ่ให้และก็ปล่อยผมไปโดยให้เฉินไปส่งเฉินละเมิดคำสั่งหมายเก็บผมระหว่างทางผมก็ต้องสู้ใครจะยอมตายง่ายๆตอนที่ผมย้อนกลับมาพบแจสมินหล่อนไม่ได้บอกเจ้านายหรอกเหรอวันนี้กำลังทำอะไรหล่อนอยู่ถ้าผมไม่ฆ่านิกแจสมินอาจได้รับอันตรายก็ได้และที่ผมย้อนกลับไปหาแจสมินก็เพราะข้องใจอยากจะได้ความจริงว่าทำไมในการที่หล่อนให้เฉินขับรถไปส่งผมน่ะเฉินจึงพยายามคิดจะฆ่าผมระหว่างทางซึ่งความจริงก็เปิดเผยออกมาว่าหล่อนไม่ได้สั่งเป็นคำสั่งของนิกเองซึ่งขัดกับเจตนาของหล่อน แล้วทำไมแจสมินถึงต้องปิดบังข้าไว้ในเรื่องที่รู้เห็นเกี่ยวกับเองทั้งหมดปิดแม้กระทั่งวันที่หล่อนรอดเงื้อมือตำรวจมาได้ก็เพราะเองช่วยเหลือ ข้อนั้นนะผมไม่ทราบหรอกแล้วเองช่วยแจสมินคืนนั้นได้ยังไง เหตุการณ์บังเอิญผมเกลี่ยอยู่ในสถานที่เกิดเหตุพอดี เอ็งไม่ใช่สอนศิลป์สรชัยตามสภาพหน้าฉากที่ใครๆรู้จักทั่วไปพฤติการของเอ็งมันลึกลับแล้วก็พลอยพายแจสมินกลายเป็นคนลึกลับในสายตาของข้าไปด้วยอีกคนแต่ไม่เป็นไร ข้ามีเวลาให้เอ็งคิด ว่าในระหว่างอำนาจยาสะกดจิตก็ดีหรืออำนาจความเจ็บปวดทรมานก็ดีมันจะทำให้เอ็งอธิบายข้อข้องใจเรื่องนี้ให้ข้าได้ไหมขณะนี้เอ็งไปนอนคิดก่อน จบคำพูดวังเฟยหลงก็ยกมือขึ้นโบกบริวารร่างกำยำสองคนตรงเข้ามาขนาบข้างสอนศิลป์กระชากออกเดินไปทางช่องประตูเล็กลงบันไดไปสู่ทางเดินแคบๆและไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นเขาก็ถูกยัดเข้าไปในห้องหนึ่งประตูเหล็กพืดปิดโครมตามหลังพร้อมกับเสียงลั่นกุญแจโกร่งกร่างอยู่เบื้องนอก ความสว่างรางๆของห้องนั้นมาจากแสงไฟริบหรี่ของหลอดแรงเทียนต่ำในครอบตาข่ายที่อยู่กลางเพดานเตี้ยๆผนังทุกด้านเป็นคอนกรีตตันทึบ เกาะเขียวไปด้วยตะไคร่น้ำและรอยร้าวระแหง มีเตียงเชือกถักวางไว้ให้ตัวเดียวที่ริมผนังตอนหนึ่ง เสียงฝีเท้าของผู้คุมที่นำเข้ามาขังไว้เดินย่ำห่างออกไปในที่สุดก็จางหาย ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบสงบเหมือนตกอยู่ในขุมอเวจี สอนศิลป์ทิ้งตัวลงนอนบนเตียงเชือกครู่หนึ่งเริ่มใช้สมองอย่างเต็มที่กวาดสายตาสำรวจถี่ถ้วนไปโดยรอบแล้วลุกขึ้นอีกครั้งจรดฝีเท้ามาที่ประตูลูกกรงเหล็กอันเจาะไว้สำหรับเป็นช่องมอง มันเป็นห้องในระหว่างทางเดินแคบๆฝั่งตรงข้ามก็เป็นห้องขังแข็งแรงในลักษณะเดียวกัน ยามนี้จะมีใครเป็นเฉลยอยู่ในห้องที่เห็นอยู่เหล่านั้นหรือไม่ไม่สามารถจะบอกได้เพราะมีแต่ความเงียบปราศจากสิ่งใดกระตกกระตาก กลิ่นอับและบรรยากาศชื้นแฉะตลอดจนคราบของตะไคร่ที่เกาะอยู่ตามพื้นหินขรุขระบอกให้ทราบว่ามันเป็นที่คุมขังประเภทขังตายหรือมิฉะนั้นก็ป่าช้าสำหรับฝังคนเป็น ให้เฝ้าดูมรณการของตนเองจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต ฝูงหนูผีและแมลงสาบวิ่งขวักไขว่อยู่ตามพื้นและรูโพรงตามมุมห้องส่งเสียงร้องแซดจ้องมองมายังเขาประหนึ่งเห็นเหยื่ออันโอชะ สิ่งแรกที่เขาต้องการรู้ก็คือสถานที่นี้มันคืออะไรอยู่ที่ไหนสันนิษฐานได้ประการเดียวว่ามันจะต้องอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาในตอนที่ใกล้เคียงกับปากอ่าว เพราะเมื่อเอาหูแนบกับบริเวณผนังหินซึ่งเป็นรอยแตกระแหงเพราะความเก่าแก่รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าจะแว่วเสียงหวูดเรือใหญ่แว่วมาจางๆเขาทรุดตัวลงนั่งเงี่ยหูสดับตรับฟังเสียงจนแน่ใจอีกครั้งก็ยกขาข้างขวาขึ้นค่อยๆขยับหมุนพื้นรองเท้าอันทำด้วยยางหนาเบี่ยงออกเผยให้เห็นบริเวณโพรงภายในลักษณะเหมือนลิ้นชักกลที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นรองเท้าข้างนั้น หยิบกุญแจผีชุดพิเศษพวงหนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายในออกมาอย่างระมัดระวัง ไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นกุญแจมือที่หงวนสวมติดอยู่กับข้อมือทั้งสองข้างก็ถูกรูดออกอย่างง่ายดายเหมือนเล่นกล คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นเท้าซ้ายกระทำในลักษณะเดียวกันแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในพื้นรองเท้าด้านนี้คือปืนแบบเดอริงเยอร์กระบอกจิ๋วขนาดซองบุหรี่ลำกล้องคู่ชนิดซ้อนล่างและบนบรรจุกระสุนขนาดจุดสองสองแมกนัมอันแรงฤทธิ์สองนัดเปลี่ยนที่ซ่อนมาไว้ที่เอวเพื่อสะดวกในการหยิบขึ้นมาใช้งานได้ทันทีที่ต้องการแล้วก็นอนสูบบุหรี่อย่างใจเย็น เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเหมือนจมอยู่ในนรกโลกัน ต่อมาเขาเริ่มตรวจสอบดูความมั่นคงของฝาผนังแต่ละด้านและประตูเหล็กมันไม่มีช่องทางอะไรแม้แต่น้อยสำหรับกุญแจย่อมไม่มีปัญหา ถ้าหากมันอยู่ในระดับที่มือของเขาเอื้อมถึงมันจะต้องถูกสะเดาะออกไปได้ไม่ว่ามันจะเป็นกุญแจมั่นคงแข็งแรงสักเพียงใดแต่นี่แม่กุญแจมันอยู่ด้านนอกเกินกว่าที่จะมีทางเอื้อมออกไปได้ถึง โอกาสของเขาก็มีเพียงรอคอยให้พวกมันคนใดคนหนึ่งย้อนกลับมายังที่คุมขังนี่อีกครั้งเท่านั้น ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่เขาอาจถูกขังทิ้งไว้เช่นนี้ติดต่อกันหลายวันโดยไม่มีการให้น้ำหรืออาหารก็ได้ อากาศเริ่มขุ่นและเครียดลงเป็นลำดับตามเวลาที่ค่อยๆผ่านไป แต่สอนศิลป์ก็คงเยือกเย็นอยู่ในลักษณะเดิมเชื่อมั่นว่าก่อนที่มันจะตัดสินอนาคตขั้นสุดท้ายของเขาอย่างน้อยที่สุดพวกมันจะต้องลงมาพบเขาอีกครั้งและจังหวะนั้นคือโอกาสที่รอคอย